สวัสดีครับผม สวัสดีทักทายเพื่อนๆ นะครับ วันนี้บ่าวกึ้นพามาชมบรรยากาศริมฝั่งโขงนครพนมนะ พาเลาะมาเบิ่งวิถีชีวิตชาวบ้านนะครับ เพิ่นทำมาหากินยามน้ำหลากหลายนะครับ น้ำโขงก็ขึ้นหลายๆ ครับ ริมฝั่งโขงนครพนมนะครับ ชมบรรยากาศตรงท้ายเมืองนะครับผม มาเบิ่งพี่น้องเพิ่นมาหาปลานะครับผม เอาบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆ ยามเช้านะครับ แม่น้ำโขงขึ้นเยอะมากเลยนะครับ เก็บมาฝากเพื่อนๆ นะครับ วันนี้มีเวลามาเลาะเบิ่งริมโขงนะครับผม เอาบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆ นะครับผม โขงนครพนมของเรานะครับ เบิ่งบรรยากาศ หาปลาได้อยู่บ่พ่อใหญ่ ได้อยู่บ่ปลานะ โอ้ พุ้นน่ะ ปลาขาว ปลาขาว ปลาตอง ปลานิล แต่ตัวเล็กนะครับ ไม่ใหญ่กับใหญ่ เพราะว่าหาปลามาแถบริมน้ำโขงนี่จ้ะ แถบริมน้ำโขงสิมีแต่ปลาน้อยนะครับ ปลาใหญ่กลาง หลายหลายพี่น้อง น้ำโขงก็ขึ้นเยอะนะครับ เนี่ยบรรยากาศน้ำโขงขึ้นเยอะมากเลยนะครับ ที่นครพนมนะครับ เอาบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆ นะครับ เบิ่งบรรยากาศตึกสะดุ้งพี่น้อง บรรยากาศตึกสะดุ้งที่นครพนมนะ เอาบรรยากาศทำมาหากินวิถีชีวิตบ้านๆ นะครับ ยามนี้น้ำหลากน้ำหลาย มันก็มาหาปูหาปลานะครับ เก็บบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆ ได้แน่บ่ได้แน่นะครับ แต่ละบาทแต่ละยกขึ้นมานะครับ มีติดแน่โตสองโตนะ บ่คือใส่ บ่คือกวาดนะครับ กวาดแยง กวาดดางนี่ได้อยู่นะครับ นี่ตึกสะดุ้งนี่บาดมีบาดบ่มีเนาะ คล้ายๆ ว่าถูกช่วงนะครับ ยกถูกช่วงก็ได้ ยกบ่ถูกช่วงก็บ่ได้นะครับ ปลาอาจจะมี นี่ ละตัวสองตัว ตัวเล็กตัวใหญ่นะครับ อาจจะมีบ้างไม่มีบ้างนะครับ บรรยากาศน้ำโขง นำพาไปเบิ่งน้ำโขง บรรยากาศน้ำโขงที่ริมฝั่งโขงของเราด้วยนะครับผม เอามาฝากพี่น้อง พี่น้อง โขงก็ขึ้นหลายหลายครับ เอาบรรยากาศมาฝากเพื่อนนะครับผม พี่น้อง โขงขึ้นหลายขนาดเลย ทางตรงนั้นจนท่วมครับ น้ำท่วม ท่วมเท่าปีก่อนแล้วนะครับ น้ำมาเร็วนะครับปีนี้ เพราะว่าพายุลูกนี้ตกยาวเลยนะครับ ตกยาวเลย ตกเป็นอาทิตย์เลยนะครับ ที่นครพนม ไม่ใช่แต่นครพนมนะครับ น้ำไหลมาแต่ทางเหนือนะครับ พายุนี้ก็เข้าไปแถวนู่นละ เมืองเลย แถวบึงกาฬ แถวหนองคาย แถวเลย แถวเชียงใหม่ เชียงราย มาแต่ภาคเหนือนะครับ ที่ฝั่ง สปป.ลาวนะ ประเทศจีนด้วยนะครับ อาจจะปล่อยเขื่อนมา น้ำก็เลยเยอะนะครับ น้ำก็เลยเยอะปีนี้ เก็บมาฝาก บรรยากาศมาฝาก การหาปลาและน้ำโขง ส่ำนี้แหละพี่น้อง ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับผม